สวัสดีค่ะ คุณพี่ธีรวัฒน์ค่ะ สวัสดีอ่าท่านอภิมหาเศรษฐีชาว Oxcash ทุกท่านนะคะ ตัวยานกันนะพี่เจนเซ่นหรือว่า อ่า เรียกว่ามาดามเจนเซ่นค่ะนะคะ ก่อนอื่นก็ ก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้กับมาดามเจนเซ่นเนี่ยได้รู้จักกับธุรกิจ Oxcash นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่อาริยานะคะ ที่ได้ส่งได้ส่งมอบอ่าหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจ Oxcash ให้กับมาดามเจนเซ่นได้ทราบนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่พิมพัฒน์นะคะ มาดามเจนเซ่นนี่ค่ะทำงานอยู่ภายใต้ทีมงานของ UBT Team นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ ผู้ที่ให้ความรู้นะคะ ผลึกความรู้นะคะ ก็คือขอบคุณคุณพี่แอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่สาวค่ะนะคะ ที่วันนี้ทำให้มาดามเจนเซ่นน่ะได้มาอยู่จุดตรงนี้นะคะ ได้ได้เข้าใจธุรกิจ Oxcash เนี่ย ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ อ่า ที่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ มาดามเจนเซ่นต้องขอขอบคุณเจ้าของแพลตฟอร์มผู้ผลิตแพลตฟอร์มก็คือคุณแอบบี้นะคะ วันนี้และที่ ที่สำคัญที่สุดคือมาดามเจนเซ่นขอบคุณตัวเองนะคะ เพราะว่ามาดามเจนเซ่นมักจะมีเพื่อนอยู่สี่ประเภทนะคะ ที่มาดามเจนเซ่นคบหา เอาไว้อยู่ในตัวเองนะคะ ก็คือคุณโอกาส คุณสติ คุณปัญญา คุณหวัง และคุณสำเร็จนะคะ ที่อยู่ในใจ แล้วก็วันนี้ก็มาดามเจนเซ่นก็ซึ้งใจอีกอีกสิ่งหนึ่งก็คือขอบคุณน้องสาวของมาดามก็คือน้องตีอ้วน แล้วก็ น้องมีมี่นะคะ ที่เขาได้มาเห็นภาพ ในธุรกิจ Oxcash เหมือนกับมาดามเจนเซ่นเห็นถึงความสวยงามนะคะ แล้วก็โอกาสนะคะ ในการเติบโตของธุรกิจ Oxcash นะคะ วันนี้โอกาสที่สุดก็คือ เรามีแพลตฟอร์มดีๆนะคะ แล้วก็ เรามีเจ้าของนักพัฒนา ธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะ ที่เขาเปิดหน้านะคะ เปิดหน้า เปิดคุยกับพวกเรา เราเห็นหน้าเขานะคะ แล้วคุณแอบบี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มีความ จริงใจมากนะคะ ในหนึ่ง เพราะว่าตัวมาดามเจนเซ่นเองอะเป็นนักธุรกิจแล้วก็เดินทางในต่างประเทศในการทำธุรกิจเราจะเห็นถึงเล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราจะเห็นถึงว่าความที่เราต้องการที่อยากอยากได้ อยากได้มากกว่าคนอื่นนะคะ อยากได้มากกว่าคนอื่น เห็นโอกาสก็อยากได้มากกว่าคนอื่นตลอด แต่ในตัวเจ้าของแพลตฟอร์มที่มาดามเห็นแล้วก็สัมผัสและจากการพูดคุยหรือเจอท่านในการประชุมนะคะ รอบที่ผ่านมาเราเห็นถึงเจ้าผู้พัฒนาแพลตฟอร์มแล้วท่านก็มีเหรียญ โอ ซี อยู่ในมือ ซึ่งวันที่ท่านมาคุยกับเราเนี่ย ท่านไม่ได้พูดเลยกับเราว่าให้เราไปขายที่นา ให้เราไปขายสวน ให้เราไปกู้ยืมเงินนะคะ เหรียญ โอ ซี กำลังจะขึ้น ฉันจะเอาไปตามกระดานต่างๆนะคะ ถ้าเป็น นักธุรกิจ ที่ ต้องการมากมายเขาจะบอกว่าไปทำกันเลยนะ ไปหาอย่างนู้นอย่างนี้มาเลย ซึ่งเขาจะ โน้มน้าวนะคะ แต่ตรงกันข้ามกับคุณแอบบี้นะคะ วันนี้ท่านเป็นคนที่พูดให้เราว่า ไปทำงานนะ ไปหารางวัลกันนะ ไปสะสมเหรียญ โอ ซี นะ ออกไปทำงานกัน ซึ่งวันนี้ มาดามเจนเซ่นมีความประทับใจ ในตรงนี้มากนะคะ พูดกี่ครั้งหรือไปพูดกับใครกี่ครั้งมาดามเจนเซ่นจะบอกว่าเราจะหาคนแบบเนี้ย ได้น้อยมากในโลกใบนี้หรือว่ามีแต่เราอาจจะไม่เจอ แต่ที่เราหาเจอแล้ว เราจะหาแบบเนี้ยได้น้อยนะคะ แล้ววันนี้มาดามเจนเซ่นก็ภาคภูมิคือประทับใจที่ว่าเรามาเลือกธุรกิจตัวนี้ค่ะ เรามีครูโค้ชนะคะที่ส่งออกนะคะ เรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคะ ในห้องทุกท่านเราเห็นมาดามเห็นถึงความเสียสละของแต่ละขั้นแต่ละท่านนะคะ ทั้ง Why I Join ทั้งทำหน้าที่ เอ็ม ซี นะคะ ทั้งทุกอย่างนะคะ ทุกคนให้ความร่วมมือซึ่งในโลกนักทุกวันนี้เราจะ น้อยมากค่ะ ที่เราจะได้มาเจอกับกลุ่มก้อน นี่คือส่วนหนึ่งที่วันนี้ค่ะ มาดามเจนเซ่นรู้สึกประทับใจแล้วก็เห็นว่า แพลตฟอร์มของเราอะค่ะ จะเติบโตนะคะ แล้วก็ดำเนินการไปได้ เพราะว่าจากการช่วยเหลือวันนี้ วันนี้มาดามได้เรียนรู้นะคะ จากครูโค้ชทุกท่านนะคะ ที่มาดามเก็บมาค่ะ จากท่านโค้ชเอกพล ซึ่งเป็น เอ็ม ซี ที่มาดามชอบ โค้ชพี่เปียก พี่ก้องนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแนะนำนะคะ ท่านผอ.บุญส่งที่มาดามจะเก็บรายละเอียดเวลาท่านมาพูดแผน โค้ชคุณพี่แอนนิชานะคะ เนี่ยค่ะ ที่เวลาพูดถึงพวกสเปซเนี่ยค่ะ นี่คือความรู้นะคะ ความรู้ที่เขาส่งเสิร์ฟ เสิร์ฟมาให้ ให้เราในทุกช่วงเวลาจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาทำธุรกิจนะคะ ตัวเราเป็นนักธุรกิจเราต้องไขว่คว้าหารายละเอียดต่างๆนะคะ โดยความด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วเวลานักธุรกิจด้วยกันที่เราวิ่งอยู่ในโลกธุรกิจอะ ต่างต้องแข่งแย่งนะคะ เขาเรียกว่าชิงพื้นที่นะคะ แต่ในธุรกิจ Oxcash เนี่ยค่ะ มัน มีถึงการเผื่อแผ่แบ่งปัน อะไรไม่รู้ถามเคลียร์นะคะ อย่างคุณ คุณแม่พิมพัฒน์นะคะ คุณเป็นสายทีมงานที่มาดามเจนเซ่นอยู่ในกลุ่มนะคะ เราจะมีการคุยแล้วก็ ก็แชร์กันในเรื่องธุรกิจ ซึ่ง ซึ่งเนี่ยค่ะ มันเป็นความประทับใจของ ของมาดามเจนเซ่นได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ทั้งพี่หนุ่ยพี่อ้อมมีอะไรก็มาคุยพี่ติ๋มเราคุยกันถึงปัญหาเนี่ย ทำให้วันนี้ค่ะ เรามีเครื่องมือนะคะ วันนี้ค่ะ ธุรกิจที่การที่เรามีเครื่องมืออย่างที่เราไม่ต้องไปอยู่ที่มาดามเจนเซ่นพูดเสมอว่าเราไม่ต้องไปอยู่คลองหอยโข่งนะคะ คือการงมใช่ไหมคะ หาแต่วันนี้เรามีเครื่องมือมีทุกอย่างมีสูตร แต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยค่ะ อยากจะทำหรือไม่ทำ วันนี้เราต้องถามตัวเองว่า เราต้องการความ มั่งคั่งความร่ำรวยแล้วยังเราอย่าเป็น คนเก่งที่รวยไม่ เป็นนะคะนะคะเราอย่าเป็นคนเก่งที่รวยไม่เป็นนะคะวันนี้เราจะต้องเป็นทั้งคนเก่งและเราต้องเป็นคนที่รวยเป็น ซึ่งในธุรกิจ Oxcash มันมีค่ะนะคะในธุรกิจ Oxcash ของเรามีนะคะมีการลงทุนนะคะเราลงทุนของเรามาเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ เราขยายได้เท่าไหร่นั่นหมายถึงโอกาสแห่งความมั่งคั่งของเรานะคะ แล้วเราก็ยังมีอยู่ในกลุ่มของธุรกิจแพลตฟอร์ม Oxcash นี่นะคะเราได้ความคิดสร้างสรรค์เราได้ความคิดสร้างสรรค์จากไหนคะเราได้ความคิดสร้างสรรค์จากครูโค้ชทุกท่านเลยค่ะที่เก็บมานะคะมาบอกเราทุกวันเลยค่ะแล้วเราก็เอาความคิดที่เขา Why I Join หรือแชร์ประสบการณ์ความสวยงามเนี่ยค่ะไปส่งบอกต่อกับผู้คนเห็นไหมคะเราได้ทุกอย่างตรงนี้แล้วเราได้ความสัมพันธ์ดีๆมาดามเจนเซ่นอาจจะไม่ได้เจอท่านทุกท่านในห้องนี้จะได้เจอบางท่านแต่มาดามเจนเซ่นเห็นถึงความสัมพันธ์เห็นถึงความส่งออกถึงถึงความจิตใจทุกท่านที่ส่งมอบให้ กันและกันในห้องนี้แล้วก็ส่งมอบให้กับทุกคนนะคะเหมือนว่าเราต้องการที่จะส่งธุรกิจตัวนี้ค่ะไปให้ทุกท่านนะคะเหมือนเราเป็นนักพัฒนา ประชากรโลกก็ว่าได้นะคะด้วยธุรกิจ Oxcash แพลตฟอร์มของเราเพราะวันนี้ทุกคนมีมือถือทุกคนมีอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะเราไปเปิดกว้างได้เลยค่ะเราเป็น นักปั้นตัวยงก็ว่าได้นะคะมาดามเจนเซ่นมักจะ ชอบแล้วก็คุยกับคุณเพชรว่า มาดามภูมิใจในตัวคุณเพชรมากครับเพราะคุณเพชรเป็นนักปั้นเศรษฐีเห็นไหมคะจะมีอะไรที่ภาคภูมิใจที่เราทำให้คนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้คะในวันนี้ต่อให้เราไปสร้างวิมานสร้างวัดวัดวาอารามขนาดไหนก็ตามนะคะสู้เราสร้างคนให้มีกินมีใช้สู้เราสร้างคนให้เขาประสบความสำเร็จนะคะมีความสุขเขาสามารถนี่แหละค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่มาดามเจนเซ่นชอบในธุรกิจตัวนี้มากนะคะ ความสัมพันธ์ยิ่งเรามีเครือข่ายนะคะเราต้องหาคนที่มีเป้าหมายเหมือนเราได้เนี่ยค่ะวันนี้มาดามเจนเซ่น happy และมีความสุขที่มีน้องสาวที่เราสามารถคุย Oxcash ได้คุยงานได้ทั้งครอบครัวนะคะทั้งสามีวันนี้มาดามเจนเซ่นเปิดอกคุยแล้วเห็นภาพสวยงามของธุรกิจ Oxcash ได้ด้วยนะคะวันนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถจัดการกับเวลาของเราได้เห็นไหมคะโดยที่เราไม่ต้องไปตอกบัตร ไปเช้าไปเย็นเวลาไหน ธุรกิจตัวนี้ค่ะเป็นธุรกิจที่ให้อิสระวันนี้เราอยากทำมากเราก็ได้ได้มากวันนี้เรามี เวลาที่จะไปสร้างไปสังสรรค์กับเพื่อนเรื่องอะไรเนี่ยค่ะเราก็ไปได้ไหมคะเพราะมันเป็นอิสระเห็นไหมคะมันเป็นอิสระจริงๆซึ่งคุณแอบบี้อ่ะเขา create ทุกอย่างให้เรา เรียบร้อยแล้วในธุรกิจของเรานะคะ เพียงแต่วันนี้ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมา วันนี้มาดามเห็นถึงหลายปัจจัยนะคะ เพราะว่ามาดามเจนเซ่นเนี่ยไปขยายทีมงานนะคะ แล้วเห็นถึงหลายคนบอกว่าเขากลัว เขากลัวมาดามรู้แล้วค่ะว่าวันนี้หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเกิดจากความกลัวค่ะ เรากลัวอะไรรู้ไหมคะ เรากลัวโดนปฏิเสธค่ะ ถ้าเราโทรไปหาใครแล้ว เรากลัวเขาจะปฏิเสธนะคะ นี่คือสิ่งที่จากงานวิจัยนะคะ ที่มาดามเจนเซ่นศึกษามา psychology เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจิตวิทยาเนี่ยค่ะ ที่ ที่เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ล้วนแล้วเกิดมาจากความกลัวด้วยกันค่ะ ความไม่เชื่อมั่นอีกส่วนหนึ่ง และความกลัว เรากลัวจะเสียหน้า เรากลัวจะโดนปฏิเสธ เรากลัวจะเพื่อนบอกว่าธุรกิจของเราไม่มั่นคง จงเชื่อเถอะค่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เราสร้างความมั่นใจในตัวเองแล้วกับธุรกิจออแคทนะคะ เราแทบจะไม่ต้องกลัว ความกลัวก็เพียงแค่ลมที่มันพัดเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปนะคะ เท่านั้นจริงๆค่ะ วันนี้มาดามเจนเซ่นเห็นถึงโอกาสนะคะ เห็นถึงความสวยงาม เห็นถึง ถึงเป้าหมายนะคะ วันนี้ในตัวเองว่าเป้าหมายนะคะ การที่เรามาอยู่ตรงนี้ เราจะทำเป้าหมายแบบไหน เราตั้งเป้าหมายนะคะ มาดามตั้งเป้าหมายว่าอีกสองปีนะคะ มาดามจะต้องจับเงินที่เท่าไหร่นะคะ ความที่เราตั้งเป้าหมายทุกคนตั้งได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราตั้งไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวคนนี้ประกาศไปเออเดี๋ยวเขาจะหัวเราะไม่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ สำเร็จนะคะ อยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่พลังนะคะ ที่เขาบอกว่าเรามีเป้าหมาย เราจะเดินทางจากตรงนี้ที่มาดามพูดเสมอว่า เราไม่ต้องกังวลว่าต้นไม้และก้อนหินอยู่ยังไงในระหว่างเราเดินทาง เราโฟกัสว่าเราจะต้องอย่างเดินทางอย่างนี้เราต้องขับ เราต้องระมัดระวัง เราต้องมุ่งไปข้างหน้านะคะ ทุกคนเมื่อเข้ามาในโลกของ Oxcash นะคะ มาดามเห็นทุกคนประกาศ เห็นทุกคนประกาศออกไปว่าเราจะไปสล็อตตรงนู้นตรงนี้ นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่เราจะไปถึงจุดตรงนั้น เราทำคลื่นนะคะ พลังงานของเราค่ะ เราแบ่งปัน เราส่งออก ยิ่งเราส่งออก ส่งมอบแนะนำนะคะ ได้ไปเท่าไหร่ การที่โดนปฏิเสธ จำไว้เลยค่ะ เป็นวิตามินอย่างดี เป็นแรงขับเคลื่อนเราอย่างดี เพราะเราจะได้มุ่งมั่นนะ เราจะเห็นข้อแก้ไขนะคะ ยิ่งการโต้ตอบจากคนที่เราไป อ่า เขาเรียกว่าไปแนะนำธุรกิจนะ มาดามมองว่า มันเป็นการส่งออกที่ ทำให้เราเกิดการเข้มแข็ง ในธุรกิจของเราได้มากที่สุดค่ะนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ ในการทำธุรกิจ Oxcash นะคะ วันนี้ค่ะ เรามีชีวิตเราเห็นอนาคตนะคะ ทุกคนสามารถเห็นอนาคตแต่วันนี้ทุกคนจะเห็นอนาคตได้ทุกคนต้องเห็นปัจจุบันก่อนนะคะ วันนี้ค่ะ เพราะทำไมคะต้องเห็นปัจจุบัน เพราะเรารู้ว่าวันนี้เราจะเป็นอนาคตเราต้องเห็นแบบวันนี้เราทำอะไรกับ ธุรกิจ Oxcash แล้วยังคะ วันนี้เรามีเป้าหมายหรือยังเรามีผู้คนแล้วยัง นี่คือในสิ่งที่มาดาม มองกับตัวเองทุกวันนะคะ แล้วก็ทำกับตัวเองทุกวันว่า วันนี้เราตกผลึกกับแพลตฟอร์มแล้วยัง วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ วันนี้เราฟังข่าวทุกวันเห็นไหมคะ ฟังถึงการตกงาน คนตกงาน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับโลกเรา แต่ถ้าเราตั้งเห็นไหมคะ เรามีปัจจุบันเราทำปัจจุบันเนี่ย ให้ดีที่สุด เราเดินในแนวทางของเราให้ดีที่สุด เพราะอย่างที่มาดามบอกว่าเนี่ยเราอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ เราอยู่ในห้อง ยู บี ที เรามีสูตรสำเร็จแล้วค่ะ เพียงแต่เราลุกขึ้นออกไปทำ เราไป ทำมันทุกวัน ความสำเร็จได้นะคะ เกิดจากอะไรคะ เก่งอย่างเดียวที่บอกไม่ได้ เราต้องเกิดจากเล็กๆน้อยๆ เกิดจากการทุกการทำมันทุกวัน แล้วต้องเกิดจากการทำซ้ำทุกวันนะคะ ในธุรกิจถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำเปิด Oxcash เรามีแพลตฟอร์มของเราขึ้นมา แล้วลองไม่ทำทุกวัน เรา เราจะ เราจะมีภาวะเฉยค่ะ เราจะไม่มีตัวเป็นกระตุ้น แต่การที่เรามาอยู่ในห้องเนี้ย ห้องเนี้ยให้อะไร ใน ยู บี ที ทีมเนี่ยให้อะไรกับมาดามเยอะมากค่ะ ทุกอย่างบนตรงเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งสวยงามสำหรับที่มาดามเจอนะคะ เห็นถึงสภาวะจิตของทุกท่าน เห็นถึงความเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะจะขับเคลื่อนนะคะ ไปให้มาดามเข้าไปจุดจุดหนึ่ง คือสล็อตที่สิบห้าที่ที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ อันเนี้ยมาดามเชื่อว่าถ้ามาดามอยู่กับกลุ่มก้อน ตรงนี้อยู่กับ ยู บี ที ทีมนะ อยู่กับโค้ชครูนะคะ มาดามเชื่อว่า มาดามจะสำเร็จและมาดามจะแตะเงินที่ร้อยล้านพันล้านได้ค่ะ ทุกท่านก็เหมือนกันค่ะ ทุกท่านจะแตะไปที่จุดนั้นได้ อย่างน้อยเราอยู่ตรงนี้เราเรามีความเชื่อนะคะ เรามีความสัมพันธ์ เรามีกลุ่มก้อนค่ะ เรามีจับมือค่ะ เรามีเดินแล้วเรามีผู้นำ เรามีนักพัฒนานะคะ ที่ท่านไม่หยุดพัฒนาเห็นไหมคะ แปดโรดแมพเห็นไหมคะ ของท่านเนี่ยค่ะ นี่คืออนาคตนะคะ การทำธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าเราเห็นอนาคตเนี่ย วันนี้เราเห็นปัจจุบันแล้วเรามองเห็นอนาคตเนี่ย เชื่อเถอะค่ะ ท่านจะสำเร็จทุกคนจริงๆค่ะ แต่ให้อยู่กับระบบนะคะ ให้อยู่กับกลุ่มก้อน ให้อยู่กับผู้คนที่มี ที่มี อ่า เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์นะคะ เหมือนเราค่ะ นะคะ จะนำพานะคะ จะนำพาเราไปจุดจุดนั้นได้จริงๆค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้มาดามบอกว่ามาดามมีเพื่อนที่ต้องคบแล้วก็ต้องไว้มาในชีวิตนะคะ คือคุณโอกาสนะคะ คุณสติ คุณปัญญา คุณหวัง และคุณสำเร็จ เห็นไหมคะ เราทำอะไรก็ตาม เราทำอย่างมีสติ เรารู้นี่คะว่าแพลตฟอร์ม วันนี้เราถามตัวเองแล้วยังว่าเราเต็มร้อยกับแพลตฟอร์มแล้วยังนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะต้องวิ่งไปแนะนำผู้คนนะคะ เรา เราถามตัวเองแล้วอย่างว่าวันนี้เรามั่นใจกับแพลตฟอร์มกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เราทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ เราใช้สติ แล้วเราใช้ปัญญาว่าเราเนี่ยจะเดินไปทิศทางใด แล้วเรามีคุณหวังนะคะ เหมือนที่มาดามเจนเซ่นว่า มาดามเจนเซ่นคบคุณหวังมาตลอดชีวิตตลอดการดำเนินชีวิตว่าชีวิตเราถ้าไม่ตายยังมีหวังนะคะ แล้วถ้าเรายังไม่ตายเราจะต้องพบกับคุณสำเร็จนะคะ เราจะพบกับความมั่งคั่งค่ะ เราจะพบความสุข เพราะวันนี้โลกใบนี้ค่ะ มันเหลือเฟืออยู่ที่ทุกคนนะคะ จะคิดจะนำพามาใช้ แต่ส่วนใหญ่มาดามจะนำพามาใช้นะคะ ยิ่งมาเจอธุรกิจออฟแคทตัวเนี้ย มาดามเห็นถึงอนาคตค่ะ เห็นถึงการแบ่งปันถึงการช่วยเหลือ ซึ่งมาดามเคยสัญญากับตัวเองว่าถ้าฟื้นแล้วมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดามจะหาธุรกิจอะไรก็ตาม ที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ ช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยให้เขามีความสุขได้ ช่วยให้ชีวิตเขาดีได้นะคะ มาดามจะทำนั้น ทำไมเมื่อก่อนมาดามยังพูดโค้ชเพียรว่า มาดามจับธุรกิจสปานะคะ ธุรกิจสปาทำให้มาดามมีความสุข แล้วเห็นความสวยงามคนที่เข้ามาในร้าน ออกไปอย่างมีความสุข แล้วก็เห็นถึงใบหน้าและรอยยิ้มที่เขาสวยออกไปจากร้านเรา พอวันนี้มาดามมาเจอธุรกิจออแคท ยิ่งจะสุขขึ้นไป ถ้าเมื่อไหร่ที่มาดามส่งมอบให้เขาเห็นเงินหลักแสนหลักล้านนะคะ อันเนี้ยเป็นความภาคภูมิใจแล้ววันนี้มาดามก็เจอแล้ว แล้วก็ จะพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่สูงสุดที่สล็อตที่สิบห้าแล้วก็เข้าไปสู่เป้าหมายแต่วันนี้เราเก่งคนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องช่วยกันเก่งช่วยกันรวยช่วยกันไปช่วยกันเดินช่วยกันสร้างสรรค์นะคะวันนี้ทำธุรกิจตรงนี้ค่ะให้เป็นธุรกิจสีขาวนะคะส่งมอบอย่าง อย่างถูกต้องนะคะนี่สำคัญมากเพราะว่าในธุรกิจอะระบบเนี้ยค่ะถ้าเราอยู่ในเราไม่ส่งมอบแบบที่ถูกต้องอย่างที่โค้ชพี่บอกเราไม่ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องเนี่ยค่ะเราก็จะเกิดการเสียหายแล้วก็ธุรกิจในหลายๆธุรกิจอะค่ะที่มันมีปัญหานะคะไม่ใช่ธุรกิจเขาไม่ดีแต่ส่วนใหญ่มาคนไม่ได้ถูกติดกระดุมเม็ดแรกแต่วันนี้เรามาติดกระดุมเม็ดแรกกันแล้วนะคะเราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะวันนี้เราจะนำพาให้เราไปถึงจุดตรงนั้นได้ก็พวกเราไหมคะวันนี้คุณแอบบี้เขาต้องการกลุ่มพลังงานเขาต้องการชุมชนเห็นไหมคะเขาต้องการนิเวศชุมชนที่สวยงามเพราะเมื่อไหร่เกิดจากมือเราเกิดจากทีมงานของเราที่ส่งมอบสวยงามในธุรกิจ Oxcash ในเหรียญ โอ ซี เรานะคะมันจะยิ่งใหญ่นะคะเพราะอย่างเนี้ยอย่างที่โค้ชพี่เปียกบอกว่าทุกโลกว่าเนี่ยในข่าวเห็นไหมคะวันนี้เราจะไม่สามารถตอบโจทย์ได้เรื่องธุรกิจคริปโตเคอเรนซีอีกแล้วค่ะเพราะโลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะวันนี้แต่เราโชคดีค่ะเราเปลี่ยนเราเดินไปกับพร้อมโลกเปลี่ยนอันไหนเปลี่ยนเราเปลี่ยนนะคะเรามาเจอธุรกิจตรงนี้ค่ะเราถือว่าเราโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นเราจงทำนำความโชคดีเกาะเอาไว้นะคะยึดเอาไว้นะคะว่าวันนี้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่มาอยู่ในมือของเราแล้วนะคะเราก็จะนำพามันไปให้ถึงจุดนั้นนะคะวันนี้ก็มาดามเจนเซ่นก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณธุรกิจ Oxcash นะคะขอบคุณแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะขอบคุณท่านอเมสเททีในห้อง UBT ทุกท่านนะคะที่วันนี้เราแบ่งปันให้กันและกันเราเคียงข้างเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะเราจะนำพาสิ่งสวยหรูนะคะไปมอบให้กับผู้ที่เขายังไม่รู้นะคะเพราะวันนี้รหัสของเราแค่ หกหมื่น เองโลกใบนี้เรามีเยอะเรายังไปต่อได้ค่ะเรายังไปต่อได้อีกเยอะค่ะทุกคนยังไปต่อได้อีกไกลมากค่ะตราบใดที่เรามีอุดมการณ์นะคะมีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็มีการวางแผนแล้วมีเป้าหมายเหมือนกันค่ะมาดามเชื่อว่าวันที่คุณแอบบี้บอกว่าไม่ใช่แค่จะให้เราเป็นแค่เศรษฐีนะคะท่านบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นท่านต้องการให้เราเป็นอภิมหาเศรษฐีเห็นไหมคะ เจ้านักพัฒนาแพลตฟอร์ม เขาให้เราถึงขนาดนี้ แล้วตัวเราเองนะคะ ตัวทุกท่านเองล่ะค่ะ จะน้อมรับไหมคะ หรือว่าเราฟังแล้วก็ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนยังไม่พร้อม ท่านเลือกแล้วนะคะ ท่านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้โอกาสเป็นของท่านแล้วนะคะ โอบมันไว้ค่ะ กอดมันไว้ค่ะนะคะ แล้วเราเดินไปด้วยกันค่ะ วันนี้มาดามเจนเซ่นรักทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คืนไมค์ท่าน เอ็ม ซี พี่ธีรวัฒน์ขอบคุณพี่ธีรวัฒน์มากนะคะ ที่สละเวลานะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งกล่าวได้ทั้งหมดและไม่ได้ทั้งหมดค่ะ ส่งใจนะคะ รักทุกท่านค่ะ คืนไมค์ค่ะ พี่ธีรวัฒน์